โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการกันเลยครับทุกคนครับทีมงานนอนอยู่
เสียงอะไรอ่ะ พี่กรณ์
Surprise, motherfucker.
เปิดจอยด้วยโอ้ย
เฮ้ย เนี่ย
ไหน
เมื่อกี้เลยเลยไม่ใช่
เชี่ย ไม่แล้วเสียงใคร
ไม่รู้ก็ไม่รู้เฮ้ย
เอาเลยครับผมก็7โลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับ ใจ หน้ากากเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนะครับทุกคนครับแต่ว่าหน้าของผมนั้นก็ค่อนข้างที่จะน่าเกลียด <laughs> ก็นะครับทุกคนครับในวันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาทำคลิปแกล้งนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตีหนึ่งตีสองแล้วนะครับทีมงานผมเนี่ยเข้านอนกันหมดแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าเราเนี่ยห่างหายจากคลิปแกล้งไปกันนานมากในคลิปนี้ผมก็เลยได้ทำการเตรียมของมาแกล้งทีมงานนะครับทุกคน แล้วก็ผมก็ยังจะแกล้งคนในครอบครัวหัวฟ้าด้วยก็คือทีมงานบีมเมอร์นะครับผมก็คือผมเนี่ยนัดน้องมันมาแล้วนะครับผมให้อีก1ชั่วโมงให้เดินทางมาหาผมที่บ้านนั่นเองครับทุกคนแต่ระหว่างรอเนี่ยผมก็เลยคิดได้ว่าทีมงานผมเนี่ยมันยังไม่เคยโดนแกล้งเลยนี่หว่าเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> ราชาแห่งการแกล้งอย่างผมนั้นน่ะก็ comeback แล้วสิ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับหากชอบคลิปแกล้งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันเยอะๆผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการ แกล้งนั่นเองครับทุกคนครับและการแกล้งในคลิปนี้นั่นก็คือนี่เจ้าหน้ากากผีและก็เสื้อผีผมจะมาทำการหลอกคนในครอบครัวหัวฟ้ากันนั่นเองนะครับผมโอเคเอาเป็นว่านะครับก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝาก IG ผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ฝากเสื้อแบรนด์ MNJTV ไว้ด้วยเร็วๆนี้จะเปิดขายนะครับและก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเพลงของผมที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้นะครับรอมาฟังกันนะครับทุกคนครับเพลงของผมแต่ก่อนอื่นวันนี้ครับผมอยากจะแกล้งเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อและเริ่มแผนการแกล้งกันเลยครับทุกคนครับ เปิดมาหน้าหล่อเอาละครับทุกคนครับอย่าเพิ่งกลัวผมนะทุกคน <laughs> อันนี้ผมไม่ไข่ กูไม่ ดูทุกคนผมเพิ่งไปลองทำดูมันเนียนกว่าเสียงผมพูดไป นี่ ผมถือเข้าไปในห้องแล้วก็วางไว้แบบว่า เอ้ยมันน่ากลัวอยู่นะ เออได้โอเคเดี๋ยวผมจะ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการกันเลยครับทุกคนครับทีมงานนอนอยู่
Okay.
เสียงอะไรอ่ะ พี่กรณ์
Surprise, motherfucker.
หายตัว
อะไรเนี่ยพี่
ไอ้ต้องกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้ต้อง
ไอ้ต้องไอ้เด็กเหี้ยทิ้งกูเลยไอ้สัส
ไอ้ต้องวิ่งคนแรก ไอ้ต้องใส่มาให้ฟังด้วยใส่มาให้ฟังด้วย เออกูเอง
ไอ้จัดโดดมาหากูไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยดึงผ้ากูด้วยไอ้จัดแล้วก็วิ่งหนีกู เหี้ย
ไหวพริบไงพี่
ไม่
ร้องไหวพริบไปด้วย
เอาเลยครับทุกคนครับก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้แค่จะแกล้งทีมงานผมนะครับแต่ผมจะแกล้งดีเมอร์ด้วยก็คือทีมงานดีเมอร์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนในครอบครัวหัวฟ้าเหมือนกันแล้ววันนี้ผมจะนัดมาที่บ้านพวกเราเนี่ยจะต้องให้มันรู้ซะแล้วว่าทีมงาน MNJ TV เนี่ยมันก็คือราชาแห่งการแกล้งโนหนึ่งแห่งครอบครัวหัวฟ้า
แต่ทีมงาน MNJ TV ก็คือ นอนเป็นอันดับหนึ่งนอนหนึ่ง
โอ้ยไม่นอนหนึ่งครับตื่นได้แล้วครับดึกแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้ดีมเดี๋ยวพี่นัดดีมมาแล้วอีกชั่วโมงนึงเอาเปล่า
โอเคเดี๋ยวผมนอนรอนะอีกชั่วโมง
<laughs>
เพิ่งได้นอนเองอ่ะกูแบบกำลังจะวูบหลับยาวเลย
เฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องรอทีมงานดีมมาแล้วก็จัดการเป็นไงพวกเรา ลุกลุก
ไปนอนดีกว่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอปลุกทีมงานก่อนนะครับทุกคนครับอย่าลืมครับดูไปถึงตอนนี้กดไลค์กันด้วยนะครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงรอบของ DJ Dreamer แล้วนะครับทุกคนครับก็มาเรามาดูกันว่าน้องดีมเนี่ยจะตกใจแค่ไหนนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะไปหาซ่อนแบบแถวแถวนี่แหละโอเคเรารอดีมมาแล้วเรามาหลอกมันกันครับ
เออ คนเดียว แล้วพี่เนมไปไหนอ่ะ พี่เนมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่เห็นพี่เนม
พี่กรณ์อ่ะ
พี่มองก่อนละกัน
อ้าวนี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนสโมกก่อนสโมก
เออมาอ้าวแล้วพี่เนมอ่ะ
พี่เนมไม่อยู่พี่เดี๋ยวพี่เนม
อะไรนะตื่นกันตื่น
ง่วงแล้ว
ที่สองแล้วเนี่ยง่วง
เออพี่
อ๋อวิไปเลยนอนเลยวิ
มีอะไรอ่ะ
แม่งน่ากลัวจัดตะกี้ผมนอนอยู่ในห้องแล้วแบบเห็นเงาอะไรไม่รู้พี่
ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ฝาดพี่ไม่ฝาด
อีโม
สาบานเลย
ไอ้การทรงโม้ยหลอกเอาไปหลอกเด็กอนุบาลเลย
เอ้า เนี่ยถามไม่ต้องเด็ก
เมื่อกี้ผมไปบอกพี่เนมมา โดนที
แล้วพี่เนมอยู่ไหน
พี่ไปไหน
เดี๋ยวพี่เนมมาพี่เนมเขาออกไปถ่ายงานอะไรไม่รู้พี่สปอนอะไร
เอา
แล้วก็โดนเขาใช้นะ
เวลานี้เนี่ยนะ
ใช่ผมยิ่งกลัวเมื่อกี้โดนหลอกแล้วแบบพี่เนมน่าจะแกล้งผมด้วยแหละแบบเฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวต้องประมาณเนี้ย
โม้
เจอจริง
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
เรือแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โดนแกล้งแล้ว
ระวังระวังระวัง
เยี่ยมดิพี่
โม้
ไม่แป๊บหนึ่งแล้วอยู่ดีๆคิดยังไงมาเล่าเรื่องแบบนี้
ผมเจอไงเมื่อกี้ผมเจอไอ้ต้องเนี่ย
โอ้ย
โม้บินเต็มหัวเลย
แล้วคิดยังไงมาเล่าเรื่องแบบอะไรอ่ะ
พี่กรณ์ออกไปข้างนอก
เสียงอะไร
เนี่ยในห้องน้ำก็มี
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนไปเงียบก่อน
ไหนพิมพ์เลย
เออไอพิมพ์ไง
พิมพ์กับบ้าน
ไหนต้องเดินไปดูดิอะไรวะ
ไปดูเลยพี่ไปดูเลย
เฮ้ยพี่ก้าเหรอ
เออไปเลยเนี่ยกลัวอะไรอ่ะ
บิ๊กไปด้วยดิบิ๊ก
มาทั้งสามคน
เฮ้ยไปดูด้วยกันดิ
ไม่เอาไม่ผมไม่อยากไปไหนแล้วตรงนี้
เอาพี่เดินไปดูดิ
ไม่มีผี
พี่ไปเดียวเหรอ
เออผมไปด้วยอ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ผีไม่มีในโลกหรอก
พี่โลก
Here we go.
เชี่ยเสียงอะไรวะ
อะไรอะพี่เสียงอะไรอะ
ไม่รู้ใครร้องไห้วะเชี่ยกูว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เชี่ยไม่เล่นน่ะ
น่าจืดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
บอกมึงแล้ว
ไอ้ขยับมาบิ๊ก
เฮ้ย อะไร
ดูหน้าดูดิทำไมมาขยับตรงนั้นน่ะ
ไม่มีแล้วพี่
เออไม่มีอะไรหรอกไม่แต่เมื่อกี้เห็นนะมันแบบกระพือเลยอ่ะ
ลมพี่ก็ตรงพัดลมเปิดจอย
เฮ้ย
โอ้ย
เนี่ย
ไหน
เมื่อกี้เลยเลยไม่ใช่
เชี่ย ไม่แล้วเสียงใคร
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ย
โอ้พี่ เล่นแรงเกิน
โอ้โห
โอเคเอากล้องไหนโอเคครับทุกคนครับผมก็เราก็แกล้งทีมงานดีเมอร์ได้สำเร็จครับผม โอเคครับทุกคนครับในเมื่อโอ้วันนี้นี่คือก็แบบแกล้งแบบบอกไว้ก่อนนะครับทุกค
อะไรครับ
นอะไรครับ
พี่ตีสอง
พี่เล่นอะไร
ก็สรรหาเล่นเนาะ
รู้ไหมว่าตอนแรกพี่อยู่ไหน
ไม่รู้เลย
พี่อยู่ตรงนี้พี่เอาที่บังอยู่
ใช่เหรอ พี่เห็นจริง
ฮะตอนไหน
ตั้งแต่แรกเลยพี่อยู่พี่เข้ามาแล้วพี่มาเจอตรงนี้พอดี
ใช่เหรอ
พี่อยู่ตรงเนี้ย
โอ้
โอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยและอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง DJ Dreamer ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนและคลิปหน้าอยากให้แกล้งอะไรพวกคนนะครับผมไปก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
เอาคืนเอาคืน
ทำไมครับก็มาดีครับ
คืน